สวัสดีครับซันเดย์บูมเด็กเซียนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เริ่มเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บูมเด็กเซียนครับ
อยู่ที่นนทบุรี
ครับ
มีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมตอนนี้
ก็มีน้องๆในค่ายเอาขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยพวกนี้
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เราอ่ะ
ยี่สิบแปดแล้วครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักไปปล่อยตอนนี้
ประมาณเกือบหกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เข่านะครับ
วันนี้มาเจอมานัดนะ
ครับ
เคยต่อยกับมานัดไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมันต่อยยัง
ใช่ แล้วก็เข่าในเหนียวแน่นมา
วันนี้มาเจอมานัดวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ รอดูบนเวทีเลย
เออล่าสุดต่อยไปที่
<laughs> ยัง ต่อยวันลุมพินีครับ
ไปต่อยวันมาเป็นไงมั่ง
ครับแพ้คะแนน
แพ้คะแนนแล้วอย่างก่อนไปวันห้ายกอะเราต่อยที่ไหนไว้
โอ้
หยุดไปกี่เดือน
ก็ต่อยวันมาสามไฟต์ติดแล้วครับเพิ่งกลับมาต่อย
อ๋อ แล้ววันนี้ห้ายกกลับมาห้ายกเหมือนเดิม
ครับ
คิดว่ามีปัญหาไหม
ไม่มีครับก็เหมือนเดิมก็ซ้อมอะไรก็ปกติครับ
ไม่น่ามีเนาะ อืมวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ร้อย
ร้อยยี่สิบครับ
ยี่สิบเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไง
ก็ขาดนิดหน่อยครับ
ออกมาสบายๆเนาะร่างกายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็พร้อมต่อยครับ
อ่ะวันนี้พร้อมมาเอาชนะที่นี่
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็สี่โลกว่าแล้วครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
จำไม่ได้ครับก็ใช่ใช่
ร้อยร้อยบวกกันเนาะคนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับผม
อ่ะขอให้โชคดีไปครับ